ครับก็สวัสดีครับ วันนี้มารีวิวนะครับ นิวฮอนแลนด์ สามสิบแปด แรงนะครับ นะดูภายนอกกันก่อนนะครับ สีเดิมทั้งคันเลยนะครับยกเว้นล้อหลังนะครับเพิ่งเก็บสีให้ตะกี้นิดหนึ่งพอดีสีมันซีดไปหน่อย นะครับ อ่านะครับยางดีสีเส้นนะครับ สีตัวเดิมๆนะครับ มาพร้อมกับผานห้านะครับ ซี เอ็ม ที นะครับ เข้าเซตกันเลยนะครับ อ่าตัวนี้นะครับดูท้ายนะครับ ท้ายก็แห้งดีครับซีลแห้งสี่ล้อนะครับ นะครับระบบไฟเรียบร้อยนะครับ ยางดีสี่เส้นนะ นะครับ ตัวนี้เป็นรถปีห้าหกนะครับ นิวฮอนแลนด์ สามสิบแปด แรง ครับตระกูลนี้แรงอยู่แล้วครับ เครื่องเกียร์ไฮดรอลิกสมบูรณ์นะครับคันนี้ เดี๋ยวทดลองดูฟังเสียงเครื่องกันดูชั่วโมงอยู่ที่เดี๋ยวดูชั่วโมงนิดนึง
ไม่เห็น
เปิดสวิตช์ อ่าสามพัน หนึ่งร้อยเก้าชั่วโมงนะครับชั่วโมงสามพันหนึ่งร้อยเก้าชั่วโมงอ่ะติดสตาร์ทเครื่องครับ อ่า สตาร์ทติดง่ายครับปกติครับเครื่องเสียงนิ่มครับเสียงสตาร์ทนิวฮอนแลนด์อ่าดูไฮดรอลิกครับไฮดรอลิกหน้านะครับไฮดรอลิกหลัง ไฮดรอลิกขึ้นลงปกตินะครับ เครื่องนิ่มปกตินะครับอ่าแรงดีนะครับ นิวฮอนแลนด์ สามสิบแปด แรงปีห้าหกนะครับโอเคครับขอบคุณครับสวัสดีครับ